สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวที่เมืองเดรสเดนนะคะ Moritzburg นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวชมด้านในกันเลยนะคะ วิวสวยมากค่ะ สวยสวยสวย นี่นะคะ สวยอลังการมาก ช่วงนี้เป็น ฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต้นไม้ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้สวยมากนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในนะคะ ไปเลยค่ะ ไปชมกันนะคะ วิวสวยๆนะคะ วิวสวยๆงามๆนะคะ อลังการมากค่ะ สวยงามอลังการ ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ